ต้องบอกก่อนครับว่าจริงๆแล้วการตลาดอะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะยิง ad อย่างเดียวแล้วมันจะ work มันจะต้อง balance ในส่วนของอื่นด้วย เช่นคอนเทนต์เช่นการจ้าง เค โอ แอล รีวิวต่างๆเนาะซึ่งผมแพ็กเกจเนี่ยครับผมผมจะครอบคลุมทั้งหมดเลย ทั้งวางกลยุทธ์ วาง media plan เรื่อง ad วางแผนเรื่อง เค โอ แอล ว่าเราจะจ้างใครมารีวิวสินค้าเราบ้าง สวัสดีครับ ผมชื่อโจนะครับ เป็นฟรีแลนซ์บน Fastwork นะครับ ผมรับงานยิงโฆษณาบนโซเชียลมีเดียนะครับ เช่น Facebook Ad Instagram Ad หรือว่าจะเป็น TikTok Ad หรือว่าจะเป็นบ้าน Google นะครับ เช่น YouTube Ad หรือว่า Google Search Ad ครับ ส่วน detail งานที่รับทำนะครับ ปกติเนี่ยผมก็จะรับงานเกี่ยวกับการยิงโฆษณา แล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับแผนการตลาดออนไลน์นะครับ ผมเคยทำงานในเอเจนซี่โฆษณาชื่อดังเจ้าหนึ่งครับในตำแหน่ง Digital Media Planner ซึ่งที่นั่นเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการยิง ad บนโซเชียลมีเดียแล้วก็บน Google Ads TikTok Instagram ครบทุกสื่อครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยได้มีโอกาสเหมือนกับกระโดดไปในทำทำในฝั่งแบรนด์ทำใน industry อสังหาริมทรัพย์ทำในตำแหน่ง Marketing Communication ครับก็คือที่นั่นเนี่ยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวางกลยุทธ์แผนการโฆษณา แล้วก็เป็นการวางกลยุทธ์การสื่อสารให้กับตัวแบรนด์นะฮะนักการตลาดครับการที่เคยได้ทำทั้งฝั่งเอเจนซี่และฝั่งแบรนด์เนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็นภาพได้กว้างขึ้นฮะลูกค้าที่เข้ามาใน Fastwork ครับหลากหลายมากเลย แต่ที่เข้ามาและที่เยอะกว่าเป็นพิเศษเนี่ยหนึ่งเลยจะเป็นในเรื่องของขายเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็อีก industry ที่เยอะคือเป็นคลินิกเสริมความงาม แล้วก็อีกอันนึงที่เยอะเหมือนกันก็คือเป็น cosmetic ฮะ ขึ้นอยู่กับ objective ของลูกค้าครับ เช่น ถ้าลูกค้าเนี่ยอยากจะจับกลุ่มวัยรุ่นหน่อย ก็แนะนำให้ลองไปที่ตลาด TikTok ก่อน เพราะว่าผู้เล่นของ TikTok เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฐานกลุ่มคนวัยรุ่นเนาะเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้ามี Product ที่ต้องการที่จะเหมือนกับ reach ทุกช่วงอายุเลยก็แนะนำเป็น Instagram หรือว่าจะเป็น Facebook แต่ถ้าสินค้าไลฟ์สไตล์หน่อยเนี่ยฮะก็อาจจะเน้นไปในทาง Instagram ถ้าปังที่สุดก็คงหนีไม่พ้น Facebook กับ Instagram เพราะว่าจริงๆแล้ว Facebook กับ Instagram เนี่ยมันเป็นโซเชียลมีเดียที่มีฐานผู้ใช้งานเยอะที่สุด ซึ่งมันก็มีทั้งผู้คนพร้อมซื้อพร้อม follow เราผ่าน Facebook แล้วก็ Instagram แต่ถ้าพูดถึงโซเชียลมีเดียที่มาแรงในปีนี้ครับก็คงหนีไม่พ้น TikTok เพราะว่า behavior ของคนนะครับเขา shift จากที่เล่นถ่าย feed อย่างเดียวเนี่ยไปดูวิดีโอ จริงๆ การยิงโฆษณาสำคัญมากๆครับ สมมติสินค้าคุณดีแค่ไหนหรือว่าคอนเทนต์คุณปังมากเนี่ยแต่ถ้าคุณยิง ad ไปไม่ตรงกลุ่มเนี่ยก็เท่ากับว่าคุณเสียเงินไปฟรีๆเลย การที่มีผู้เชี่ยวชาญนะครับมันดูแลจุดนี้ได้เลยอ่ะผมมองว่ามันจะ save ต้นทุนของตัวผู้ประกอบการเองแล้วก็ save เวลาด้วยครับ หลักๆแล้วลูกค้าเตรียมมา สี่ อย่างนะฮะหนึ่งเลยคือลูกค้าจะต้องเตรียมข้อมูลสินค้าให้ชัดเจน ส่วนอันที่สองครับคือเป็นข้อมูลกลุ่มลูกค้าที่อยากจะยิงไปถึง อันดับที่ สาม คือจะเป็นตัวคอนเทนต์แล้วก็ภาพสินค้าต่างๆสำหรับการทำโฆษณา ถ้าลูกค้าไม่มีคอนเทนต์หรือว่าไม่มีภาพเนี่ยผมมีทีมงาน support ให้ได้ครับสามารถแจ้งได้ อันที่สี่ครับจะเป็นในส่วนของ Objective มันจะช่วยให้คนทำโฆษณาเนี่ย deliver ผลงานได้ดียิ่งขึ้น ยิง ad ไปแล้วมียอดขายกลับมาหรือว่าเป็นการยิง ad ไปเพื่อที่จะทำให้เปิดตัวสินค้าใหม่ได้ brand awareness อะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ถ้าเป็นจุดเด่นนะครับก็คือเรื่องเรื่อง Insight ครับเพราะว่า หลักๆ แล้วด้วยตัวผมเองเนี่ยเคยทำงานทั้งในฝั่งแบรนด์ใหญ่แล้วก็ในฝั่งเอเจนซี่มาทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ get insight consumer ได้ค่อนข้างดี คือผมจะรู้ behavior ลูกค้าว่าเอ้ยเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาไม่ซื้อเนี่ยเราสามารถนำข้อมูลตรงไหนในแคมเปญเรามาวิเคราะห์ได้ ซึ่งอันนี้เป็นจุดแข็งจุดที่ หนึ่ง จุดแข็งจุดที่ สอง จะเป็นในเรื่องของการยิง ad และสิ่งที่แตกต่างเลยคือผมมีใช้โปรแกรม เอ ไอ Automation ซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่เราเอาคนมาดูแลแคมเปญตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย นั่งเฝ้าหน้าจอไม่มีพัก สมมติ ad ตัวนี้เนี่ยมันใช้เงินเยอะแต่มันไม่ได้ยอดขายเลย ตัว เอ ไอ ของผมเนี่ยครับมันก็จะคอย allocate budget ไปหาตัว ad ที่มันดีกว่าตลอดเวลา หรือว่า ad ตัวนี้แพงมากไม่มีทางแก้และปิด มันก็จะช่วยปิดให้ตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้ครับจากการใช้ เอ ไอ เนี่ยผลลัพธ์เนี่ยมันจะดีกว่าเสมอ เพราะมันมีคนเฝ้าตลอดเวลา สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงกับการยิงโฆษณา หรือว่าทำแผนการตลาดออนไลน์เนี่ยครับก็สามารถทักเข้ามาขอคำปรึกษาได้เลยนะครับ ผมใจดีครับ ตอบได้ทุกคำถามแน่นอนครับ